ชื่อของอริยบุคคล นัยยะที่ 6 ภิกขุทั้งหลาย บุคคล7จำพวกเหล่านี้มีปรากฏอยู่ในโลก7จำพวกเป็นอย่างไร คือ อุภโตภาควิมุตติ ปัญญาวิมุตติ กายสักขี ทิฏฐิปัตตะ สัทธาวิมุตติ ธัมมานุสารี สัทธานุสารี ภิกขุทั้งหลาย ก็อุภโตภาควิมุตติบุคคลเป็นอย่างไร ภิกขุทั้งหลาย บุคคลบางคนในโลกนี้ ถูกต้องวิโมกข์อันละเอียด อันไม่มีรูป เพราะก้าวล่วงรูปเสียได้ด้วยกายอยู่ และอาสวะทั้งหลายของผู้นั้นสิ้นไป เพราะเห็นด้วยปัญญา บุคคลนี้เรากล่าวว่า อุภโตภาควิมุตติบุคคล ภิกขุทั้งหลาย เราย่อมกล่าวว่า กิจที่ควรทำด้วยความไม่ประมาท ย่อมไม่มีแก่ภิกขุนี้ ข้อนั้นเพราะเหตุไร เพราะกิจที่ควรทำด้วยความไม่ประมาท ภิกขุนั้นทำเสร็จแล้ว และภิกขุนั้นเป็นผู้ไม่ควรเพื่อจะประมาท ภิกขุทั้งหลาย ก็ปัญญาวิมุตติบุคคลเป็นอย่างไร ภิกขุทั้งหลาย บุคคลบางคนในโลกนี้ไม่ได้ถูกต้องวิโมกข์อันละเอียด อันไม่มีรูป เพราะก้าวล่วงรูปเสียได้ด้วยกายอยู่ แต่อาสวะทั้งหลายของผู้นั้นสิ้นไป เพราะเห็นด้วยปัญญา ภิกขุทั้งหลาย บุคคลนี้เรากล่าวว่าปัญญาวิมุตติบุคคล ภิกขุทั้งหลาย เราย่อมกล่าวว่ากิจที่ควรทำด้วยความไม่ประมาท ย่อมไม่มีแก่ภิกขุนี้ ข้อนั้นเพราะเหตุไร เพราะกิจที่ควรทำด้วยความไม่ประมาท ภิกขุนั้นทำเสร็จแล้ว และภิกขุนั้นเป็นผู้ไม่ควรเพื่อจะประมาท ภิกขุทั้งหลาย ก็กายสักขีบุคคลเป็นอย่างไร ภิกขุทั้งหลาย บุคคลบางคนในโลกนี้ถูกต้องวิโมกข์อันละเอียด อันไม่มีรูป เพราะก้าวล่วงรูปเสียได้ด้วยกายอยู่ และอาสวะบางเหล่าของผู้นั้นสิ้นไป เพราะเห็นด้วยปัญญา บุคคลนี้เรากล่าวว่ากายสักขีบุคคล ภิกขุทั้งหลาย เรากล่าวว่า กิจที่ควรทำด้วยความไม่ประมาท ย่อมมีแก่ภิกขุนี้ ข้อนั้นเพราะเหตุไร ภิกขุทั้งหลาย เพราะเราเห็นผลแห่งความไม่ประมาทของภิกขุนี้ เช่นนี้ว่า ไฉนท่านผู้นี้ เมื่อเสพเสนาสนะที่สมควร คบหากัลยาณมิตร ทำอินทรีย์ให้เสมออยู่ พึงทำซึ่งที่สุดพรหมจรรย์ อันไม่มีธรรมอื่นยิ่งไปกว่า ที่กุลบุตรทั้งหลาย ออกจากเรือน บวชเป็นบรรพชิตโดยชอบ ต้องการให้แจ้งชัดด้วยปัญญาอันยิ่งเองได้ในปัจจุบัน แล้วเข้าถึงอยู่ดังนี้ เราจึงกล่าวว่า กิจที่ควรทำด้วยความไม่ประมาท ย่อมมีแก่ภิกขุนี้ ภิกขุทั้งหลาย ทิฏฐิปัตตะบุคคลเป็นอย่างไร ภิกขุทั้งหลาย บุคคลบางคนในโลกนี้ไม่ได้ถูกต้องวิโมกข์อันละเอียดอันไม่มีรูป เพราะก้าวล่วงรูปเสียได้ด้วยกายอยู่ แต่อาสวะบางเหล่าของผู้นั้นสิ้นไป เพราะเห็นด้วยปัญญา อันหนึ่ง ธรรมทั้งหลายที่ตถาคตประกาศแล้ว เป็นธรรมอันผู้นั้นเห็นแจ้งด้วยปัญญา ประพฤติดีแล้ว บุคคลนี้เรากล่าวว่า ทิฏฐิปัตตะบุคคล ภิกขุทั้งหลาย เรากล่าวว่า กิจที่ควรทำด้วยความไม่ประมาท ย่อมมีแก่ภิกขุ แม้นี้ ข้อนั้นเพราะเหตุไร เพราะเราเห็นผลแห่งความไม่ประมาทของภิกขุนี้เช่นนี้ว่า ไฉนท่านผู้นี้เสพเสนาสนะที่สมควร คบหากัลยาณมิตร ทำอินทรีย์ให้เสมออยู่ พึงทำซึ่งที่สุดพรหมจรรย์ อันไม่มีธรรมอื่นยิ่งไปกว่า ที่กุลบุตรทั้งหลายออกจากเรือน บวชเป็นบรรพชิตโดยชอบ ต้องการให้แจ้งชัดด้วยปัญญาอันยิ่งเอง ด้วยตนเองในปัจจุบันแล้วเข้าถึงอยู่ ดังนี้ เราจึงกล่าวว่า กิจที่ควรทำด้วยความไม่ประมาท ย่อมมีแก่ภิกขุนี้ ภิกขุทั้งหลาย ก็สัทธาวิมุตติบุคคลเป็นอย่างไร ภิกขุทั้งหลาย บุคคลบางคนในโลกนี้ไม่ได้ถูกต้องวิโมกข์อันละเอียด อันไม่มีรูป เพราะก้าวล่วงรูปเสียได้ด้วยกายอยู่ แต่อาสวะบางเหล่าของผู้นั้นสิ้นไป เพราะเห็นด้วยปัญญา อันหนึ่ง ความเชื่อในพระตถาคตของผู้นั้นตั้งมั่นแล้ว มีรากหยั่งลงมั่นแล้ว บุคคลนี้เรากล่าวว่า สัทธาวิมุตติบุคคล ภิกขุทั้งหลาย เรากล่าวว่า กิจที่ควรทำด้วยความไม่ประมาท ย่อมมีแก่ภิกขุแม้นี้ ข้อนั้นเพราะเหตุไร เพราะเราเห็นผลแห่งความไม่ประมาทของภิกขุนี้ เช่นนี้ว่า ไฉนท่านผู้นี้เสพเสนาสนะอันสมควร คบหากัลยาณมิตร ทำอินทรีย์ให้เสมออยู่ พึงทำให้แจ้ง ซึ่งที่สุดพรหมจรรย์ อันไม่มีธรรมอื่นยิ่งกว่า ที่กุลบุตรทั้งหลาย ผู้ออกจากเรือน บวชเป็นบรรพชิตโดยชอบต้องการ ด้วยปัญญาอันยิ่ง ด้วยตนเองในปัจจุบัน แล้วเข้าถึงอยู่ ดังนี้ จึงกล่าวว่า กิจที่ควรทำด้วยความไม่ประมาท ย่อมมีแก่ภิกขุนี้ ภิกขุทั้งหลาย ก็ธรรมานุสารีบุคคลเป็นอย่างไร ภิกขุทั้งหลาย บุคคลบางคนในโลกนี้ ไม่ได้ถูกต้องวิโมกข์อันละเอียด อันไม่มีรูป เพราะก้าวล่วงรูปเสียได้ด้วยกายอยู่ แต่อาสวะบางเหล่าของผู้นั้นสิ้นไป เพราะเห็นด้วยปัญญา อันหนึ่งธรรมทั้งหลายที่พระตถาคตประกาศแล้วย่อมควรซึ่งความพินิจโดยประมาณด้วยปัญญาของผู้นั้น อีกประการหนึ่งธรรมเหล่านี้คือสัทธินทรีย์วิริยินทรีย์สตินทรีย์สมาธินทรีย์ปัญญินทรีย์ย่อมมีแก่ผู้นั้น บุคคลนี้เรากล่าวว่าธรรมานุสารีบุคคล ภิกขุทั้งหลายเรากล่าวว่ากิจที่ควรทำด้วยความไม่ประมาทย่อมมีแก่ภิกขุแม้นี้ ข้อนั้นเพราะเหตุไร เพราะเราเห็นผลแห่งความไม่ประมาทของภิกขุนี้เช่นนี้ว่า ไฉนท่านผู้นี้เสพเสนาสนะอันสมควร คบหากัลยาณมิตร ทำอินทรีย์ให้เสมออยู่ พึงทำให้แจ้งซึ่งที่สุดพรหมจรรย์อันไม่มีธรรมอื่นยิ่งกว่าที่กุลบุตรทั้งหลายผู้ออกจากเรือนบวชเป็นบรรพชิตโดยชอบต้องการด้วยปัญญาอันยิ่งด้วยตนเองในปัจจุบันแล้วเข้าถึงอยู่ดังนี้ จึงกล่าวว่ากิจที่ควรทำด้วยความไม่ประมาทย่อมมีแก่ภิกขุนี้ ภิกขุทั้งหลายก็สัทธานุสารีบุคคลเป็นอย่างไร ภิกขุทั้งหลายบุคคลบางคนในโลกนี้ไม่ได้ถูกต้องวิโมกข์อันละเอียดอันไม่มีรูปเพราะก้าวล่วงรูปเสียได้ด้วยกายอยู่ แต่อาสวะบางเหล่าของผู้นั้นสิ้นไปเพราะเห็นด้วยปัญญา อันหนึ่งผู้นั้นมีแต่เพียงความเชื่อความรักในพระตถาคต อีกประการหนึ่งธรรมเหล่านี้คือสัทธินทรีย์วิริยินทรีย์สตินทรีย์สมาธินทรีย์ปัญญินทรีย์ย่อมมีแก่ผู้นั้น บุคคลนี้เรากล่าวว่าสัทธานุสารีบุคคล ภิกขุทั้งหลายเรากล่าวว่ากิจที่ควรทำด้วยความไม่ประมาทย่อมมีแก่ภิกขุแม้นี้ ข้อนั้นเพราะเหตุไร เพราะเราเห็นผลแห่งความไม่ประมาทของภิกขุนี้เช่นนี้ว่า ไฉนท่านผู้นี้เสพเสนาสนะอันสมควร คบหากัลยาณมิตร ทำอินทรีย์ให้เสมออยู่ พึงทำให้แจ้งซึ่งที่สุดพรหมจรรย์อันไม่มีธรรมอื่นยิ่งกว่าที่กุลบุตรทั้งหลายผู้ออกจากเรือนบวชเป็นบรรพชิตโดยชอบต้องการด้วยปัญญาอันยิ่งด้วยตนเองในปัจจุบันแล้วเข้าถึงอยู่ดังนี้ จึงกล่าวว่ากิจที่ควรทำด้วยความไม่ประมาทย่อมมีแก่ภิกขุนี้